สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันเสาร์นะครับ ขออนุญาตรีวิวขายสินค้าทางการเกษตรนะครับ เป็นสินค้าทางการเกษตรทำขึ้นจากเหล็กแหนบชุบแข็งจากน้ำมันนะครับ เป็นเป็นมีดมัสเต้สองเล่มเลยนะครับ มัสเต้ทั้งคู่สองเล่มเลยนะครับ เอาเล่มที่หนึ่งก่อนนะครับ เล่มที่หนึ่งครับ ความยาวจะสิบสามนิ้วนะครับ คมจะยาว สิบสาม นิ้วครับ สามสิบเอ็ด เซนนะครับ ความกว้าง สาม นิ้ว สาม นิ้วพอดีครับ สันหนาเจ็ดมิลนะครับ สันหนาเจ็ดมิล เป็นสินค้าทางการเกษตรครับ ทำขึ้นจากเหล็กแหนบ หน้านี้หน้าฝนนะครับ ไปไร่ไปสวน มีมีดมีผาไปนะครับ ด้ามจะด้ามไม้ประดู่ทั้งคู่ครับ ยาวห้านิ้วหกหุนครับ ด้ามดูคมกันครับ ประมาณนี้นะครับ ครับเล่มที่หนึ่ง ผมยาวสามสิบสามนิ้วครับ สามสิบเอ็ดเซน ความกว้างสามนิ้ว พอดี สันจะหนาเจ็ดมิลนะครับ ด้ามยาวห้านิ้วหกหุนครับ ไม้ประดู่ ใส่หมุดให้แน่นหนาครับ เก้าตัวทั้งรูร้อยเชือกนะครับ แน่นหนาครับ มีฝักท่อ พี วี ซี มีฝักทำจากท่อ พี วี ซี แถมให้หนึ่งอันนะครับ เข้าง่ายออกง่ายครับ กดหน่อยหนึ่งก็ออกแล้วนะครับ พกใส่เป้ติดรถไปได้เลยครับไปไร่ไปสวนนะครับ เล่มที่หนึ่งครับ เล่มที่สองมาสเต้เช่นกันครับ ความยาวสิบสามนิ้วเท่ากันครับ ครับ ความกว้างจะไม่เท่านะครับ ความกว้าง สองนิ้วเจ็ดหุ่นคัดนิดหน่อยสามนิ้วครับ อันนี้เดียว สันหนาเจ็ดมิลเท่ากันครับ เจ็ดมิล ครับ เล่มที่สองครับ ด้ามจะยาวหกนิ้วเป๊ะนะครับ เล่มที่สองครับ ไม้ประดู่ครับใส่หมึกให้ เท่ากันครับ เก้าตัวทั้งรูรอยเชือกนะครับ สวยงาม ท่านใดสนใจโทรมานะครับเดี๋ยวจะลงเบอร์โทร ลงราคาให้นะครับทาง ยูทูบ ครับ ครับ ผมประมาณนี้ครับ ความยาวสิบสามนิ้วนะครับสามสิบเอ็ดเซน กว้างสองนิ้วเจ็ดหุน ขาดนิดหน่อยสามนิ้ว สันหนาเจ็ดมิล ครับ ด้ามยาวหกนิ้วครับไม้ประดู่ครับไม้ประดู่แดง มีฝักแถมให้ทั้งคู่ครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรลงราคาให้นะครับโทรมานะครับ เรามีบริการเก็บตังค์ปลายทางนะครับโทรมาได้เลย ได้รับสินค้าแล้วค่อยจ่ายตังค์นะครับเรามีบริการเก็บปลายทาง โทรมาได้ครับเดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้ครับขอบคุณครับ